เงินเดือนแค่ 12,000 ออกรถกระบะคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ มีคันไหนบ้าง เราไปดูกันค่ะเชฟโรเลตโคโลราโดเครื่องยนต์ 2.5 LT ปี 2018 พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คันนี้สีแดงสวยสดมาก ผ่อนแค่ 6,000 จ้ะ Mitsubishi Titan 2.4 GLS 4 ประตูคันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 6,400 Mitsubishi Titan 4 ประตู เครื่องยนต์ 2.5 GLS Plus ตัวนี้นะคะ มาพร้อมแม็กขอบ 18 ยางใหม่เลย ผ่อนเพียง 6,600 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Titan Cab ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ผ่อนแค่ 6,400 ค่ะ และตัวนี้นะคะ Chevrolet Colorado ปี 2019 เกียร์ธรรมดา เป็นแคปนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 ค่ะ Chevrolet Colorado 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.8 ตัวนี้ LTZ นะคะ Z71 ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ Chevrolet Colorado ปี 2013 เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ Z71 ผ่อนเพียง 6,000 ค่ะ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2015 เครื่องยนต์ 2.8 LTZ นะคะ ผ่อนเพียง 6,300 ค่ะ และสำหรับ Nissan Navara NP 300 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5e เป็นแคปผ่อนเพียง 6,900 ค่ะ Mitsubishi Titan 4 ประตู เกียร์ออโต้ปี 2011 ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,300 ค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากได้กระบะแล้วรายได้ 12,000 ขึ้นไป สนใจติดต่อพี่เหมียวได้ที่เบอร์โทร 0994654590 ค่ะ และสำหรับ EP 2 จะมีคันไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ